สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกนะคะ วันนี้แม่ออจะมาทำ
โชว์อะไร
ไข่กระทะ
ไข่กระทะหรือไข่ลองทำไข่ดาวดูเนาะ
ใช่ ใช่
โดยที่ว่า ตอนเนี้ยแดดก็ประมาณกี่โมงอะ10 โมงเท่าไหร่นะ
10:30
10:30เนาะ
อ่า
ตอนนี้เราจะลองเอาไข่เนี่ยตอนใส่กระทะไปตากแดดดู
อ่า ว่าจะสุก
จะสุกจริงไหม
ใช่แล้วจะนานไหม
จะนานไหมถ้าเขาสุกจะใช้เวลานาน สักกี่นาทีหรือเป็นชั่วโมงลองดูว่าเสร็จแล้วจะกินได้ไหม
ประมาณ ได้
แดดตอนนี้ก็ค่อนข้างจะร้อนจัดเลยนะ แดดที่ไหนนนทบุรีเนาะ
ใช่
แถวอำเภอไทรน้อยอ่ะ
อืม
เอาไม่เอาเริ่มทำเลย
เราต้องเหยาะน้ำมันไปนิดนึง เพื่อหล่อลื่น ไม่ต้องเยอะมากแล้วเราก็ทำแบบนี้ ให้ทั่ว เกลี่ยให้ทั่วเลย เนี่ย เสร็จเราก็เตาะไข่ลงไปเลยนะคะ เราจะต้องลอง
ว่าที่เห็นทำกันเพราะว่ามันสุกดูว่ามันจะสุกจริงหรือเปล่านะ
ได้
นี่เราทำแบบว่า ทำให้เห็นเลยแล้วก็เดี๋ยวไปตากแดดให้เห็นเราจะ
ปอนๆเลย นี่
นี่ตอนนี้ไข่เราก็
ปอนๆ เลยเนี่ย สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว <laughs> อ่ะ
ใส่ไม่ในกระทะแล้วนะ เอาเดี๋ยว
เราไปลองดู นี่ ดู ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นะ
ไปตอน เราไปตากแดดดูเลย
เดี๋ยวเราลองไปตากแดดดู แล้วก็จับเวลาดู เราจะวางไหนดีเนี่ย
วางบนเสาเลย
บนเสาเนาะ
ไหนมาดูไข่อีกทีที่ว่าเรามาคือของจริงนะ
นี่เป็นจังซี่จังซี่
นี่ ก็คือยังไม่มีระยะทางเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเรามันจะสุกจริงไหมมันจะได้นานแค่ไหนเนาะ
ใช่
เราตากแดดเปรี้ยงๆอย่างนี้แหละ โอ้โดดลงมานี่ร้อนมากอากาศเมืองไทย
เดี๋ยวเจอกัน
โอเคครับเดี๋ยว
โอเคค่ะ
สักครึ่งชั่วโมงแล้วเรามาดูอีกที
โอเค ตอนนี้ผ่านไป15 นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวลองไปดูก่อนแล้วกันว่า
เขาจะเกิด ไปกินยาท่าทางยังไง
ใช่
ว่าเขาจะมีแนวโน้มว่าจะสุกให้ไหม
ใช่ ตามไปดู ต้องเอาผ้ามาไหมเนี่ยร้อน
นี่ขนาดแดดเพิ่งจะ10 โมงนะ ไหนยกมาดูดิ
ยัง ยัง
15 นาทีผ่านไปแต่ดูเหมือนไข่แดงจะสุกนะ
ยัง
แต่ไม่รู้ว่าไข่ขาวเขายังไม่ขึ้นมาเลยแต่ตอนนี้ มันน่าจะเป็นเพราะน้ำมันหรือเปล่า เนาะก็ไม่เป็นไร
เหรอ
เราจะลองดูว่ามันจะเดี๋ยวดูไหม มันจะใช้เวลานานแค่ไหนเนาะ
ใช่
ว่าจะสุกจริงแค่ไหน นี่ถ้าแดดเที่ยงๆน่าจะสุกเร็วกว่านี้ เดี๋ยวเรามาดูทุกๆ15 นาที
โอเค
หรือครึ่งชั่วโมงนี้เรามาดูอีก ครับผมหลังจากที่เราตากมาแล้วเนาะก็ประมาณ4 ชั่วโมงได้ มาดูว่าไข่เราจะเป็นยังไง นี่ครับ นี่เราทำกันแบบไม่ต้องบางคนก็อาจจะเอาไปทำแบบ เหมือน ยังไงไม่รู้นะแต่เนี้ยแดดก็ร้อนจริงนะ ไอเนี้ยถาดเนี้ยเราถือมันเนี่ยยังร้อนเลยนะแต่ถามว่าไข่สุกไหมดูนะครับ เนี่ย ไข่ ถ้าถามว่าไข่แดงสุกนะ แต่ถ้าเป็นไข่ขาวเนี่ย ไข่ขาวไม่สุก เพราะไข่ขาวจะสุกยากอยู่ถึง แดดจะร้อนยังไงผมคิดว่า ไข่ไม่น่าจะสุกได้นะเนี่ย ก็คือไข่เดี๋ยวเขี่ยให้ดูเนาะ เนี่ย ไข่ขาวก็ยังเยิ้มอยู่นะ ก็เกือบจะเป็นวุ้นกันแหละเป็นวุ้นๆแต่ไม่ถึงขนาดสุก แต่ไข่แดงนี่แข็งตัวไข่แดงนี่สุกไข่แดงนี่สุกเร็วกว่า ตาก4 ชั่วโมงครับผมเนี่ยทั้งหมดนี้ตาก4 ชั่วโมง ตากตั้งแต่10 โมงถึง บ่าย 2เนี่ยครับผลสรุปออกมาคือไม่สุก ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะก็สรุปแล้วแดดไม่สามารถที่จะทำให้ไข่สุกได้เนาะ ก็โอเคครับสวัสดีครับผม